ผลตรวจแตงโมนิดาล่าสุด กู้ภัยนำร่างของแตงโมนิดามาถึงสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อให้แพทย์ชันสูตรอย่างละเอียด ขณะที่เบิร์ดแฟนหนุ่มเผย แตงโมมีความประสงค์ อยากให้นำร่างไปเป็นอาจารย์ใหญ่ ให้แก่นักศึกษาแพทย์ได้เรียน กรณีดารานักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางดึก และได้สูญหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ด จังหวัดนนทบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานระดมกำลังค้นหาตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าได้พบร่างของดาราสาวแตงโมนั้นลอยคว่ำหน้าอยู่กลางแม่น้ำ ใกล้เคียงกับวัดเขมาภิรตารามนั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที รถตู้มูลนิธิร่วมกตัญญู โตโยต้าสีขาว ทะเบียน หนึ่ง กไก่ สศลา ห้าหกหนึ่งสี่ กรุงเทพมหานคร ได้นำร่างของแตงโมมาถึงสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำร่างเข้าไป เพื่อให้แพทย์ชันสูตรอย่างละเอียด โดยมีเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมนั้นมาร่วมส่งด้วยหลังจากนำเข้าห้องผ่าพิสูจน์แล้ว เบิร์ดได้แจ้งให้ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ดาราดังอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูว่า แตงโมนั้นมีความประสงค์อยากให้นำร่างไปเป็นอาจารย์ใหญ่ให้แก่นักศึกษาทางการแพทย์ได้ศึกษา โดยจะไปตามหาเอกสารการบริจาคร่างกายมาเป็นหลักฐานยืนยันต่อไป หรือหากมีอวัยวะใดสามารถนำไปบริจาคได้ก็ยินดีเพราะเป็นความตั้งใจของแตงโมที่เคยพูดกับตนไว้ และล่าสุดผลชันสูตรเบื้องต้น แตงโมขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ มีทรายในปอดเป็นจำนวนมาก ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์มีรายงานว่า ผลชันสูตรในเบื้องต้นของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์จากสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ แพทย์ลงความเห็นว่าขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำพบทรายจำนวนมากในปอด คาดว่าร่างน่าจะจมไปถึงพื้นด้านล่างของแม่น้ำ ส่วนบาดแผลภายนอกพบเพียงที่ต้นขาด้านซ้าย ส่วนชุดที่แตงโมสวมใส่เป็นลักษณะบอดี้สูท การปัสสาวะอาจทำได้ยากสำหรับการโดยสารทางเรือ